สวัสดีครับชาว Memory Class วันนี้คุณอยู่กับผม พี่เต้ย นักเล่าความทรงจำแนวตลก ที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ห้วงอดีตอันแสนอลมาน แต่โคตรฮา เคยไหมครับ ที่ความพยายามจะสวยของเรา มันกลับกลายเป็นหายนะ ชนิดที่จำไปจนวันตาย เชื่อว่าหลายๆ คนคงพยักหน้างึกๆ เพราะชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับ โดยเฉพาะชีวิตวัยเรียนในยุค เก้าสิบ ที่ทุกอย่างมันสุดโต่ง วันนี้เราจะมากรอความทรงจำกันในหัวข้อที่รับรองว่าสั่นสะเทือนวงการแฟชั่น ทรงผมในอดีต นั่นก็คือเจนจัดฟัดผมฟู มหากาพย์ผมลอนซ้อนกรรมของสาว เก้าสิบ ผมลอนใหญ่ ๆ ที่ว่ากันว่ายิ่งใหญ่ยิ่งอินเทรนด์แต่มันอินเทรนด์จริงไหม แล้วมันต้องเจออะไรบ้างกว่าจะได้มาซึ่งผมลอนในฝัน ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มต้นคลาสเรียนความทรงจำกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ ในปี หนึ่งเก้าเก้า เอ็กซ์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมลอนคือนิยามของความชิคเก๋ และโคตรอิน ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะเห็นสาวๆรุ่นที่ผมลอนใหญ่สลวยราวกับเพิ่งออกมาจากปกนิตยสาร หัวใจของน้องเมย์เด็กสาวมปลาย ผู้คลั่งไคล้แฟชั่น ก็เริ่มเต้นระรัว พี่เต้ยขอเล่าให้ฟังว่าน้องเมย์เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยตามกระแสเท่าไหร่ แต่พอเห็นผมลอนของรุ่นพี่เท่านั้นแหละ ความอยากก็พุ่งปรีด วันนั้นเมย์นั่งเปิดนิตยสารวัยรุ่นเล่มโปรด ภาพนางแบบผมลอนใหญ่ๆ สวยสะพรั่งมันยั่วยวนจนเมย์ต้องคิด นี่แหละ ทรงผมในฝันของฉันเลย เมย์พูดกับตัวเองเบาๆ พลางใช้นิ้วลูบไล้ไปตามภาพดาราคนโปรดที่ดัดผมลอนคลายๆ ดูเป็นธรรมชาติ แต่หารู้ไม่ว่าธรรมชาติของผมลอนในยุคนั้น มันมาพร้อมกับความไม่ธรรมชาติอีกหลายอย่าง และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวเบื้องหลัง The Bach ผลงานที่ไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่คือตำนานแห่งแรงบันดาลใจ ที่ยังคงส่งต่อพลังและข้อคิดให้กับผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น ผมหวังว่าเรื่องราวของลูอิสในวันนี้ จะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับศิลปะและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ว่าแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่บางครั้ง ก็เริ่มต้นจากสี่สิ่งที่เราไม่คาดคิด และมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ Artist Hits the World ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันผมขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางประวัติศาสตร์ศิลปะของเรา ด้วยการกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวอองราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆนะครับ หรือถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อยากบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัว หรือมีศิลปินที่คุณอยากให้เรานำมาเล่าเรื่องในตอนต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ หลังจากที่ป้าแมวใช้เวลาไปกับการม้วนผมเกือบสองชั่วโมง ศีรษะของเมย์ก็เต็มไปด้วยแกนดัดผมขนาดใหญ่ยักษ์ ราวกับสวมมงกุฎแห่งความพินาศ โอ้ย ป้าคะมันใหญ่ไปไหมคะ เมย์ถามด้วยความกังวล ป้าแมวหัวเราะร่า ใหญ่สิถึงจะสวย หนูต้องเชื่อป้า ยิ่งใหญ่ยิ่งเด้ง ยิ่งเด้งยิ่งปัง แล้วป้าแมวก็จัดการลงน้ำยาอะไรไม่รู้ เต็มหัวเมย์ไปหมด กลิ่นฉุนกึกจนเมย์ต้องเอามืออุดจมูก น้ำยาเคมีสูตรพิเศษของป้าเองจ้ะ รับรองลอนเด้งทั้งวันทั้งคืน ป้าแมวว่าพลางเดินไปหยิบเครื่องอบผมทรงประหลาด เหมือนหมวกอวกาศมาครอบหัวเมย์ เสียงเครื่องอบดังวึงวึงเมย์เริ่มรู้สึกร้อนเผาๆที่หนังศีรษะ เหงื่อเริ่มซึม เมย์หลับตาลงพยายามคิดภาพตัวเองกับผมลอนสวยๆ เหมือนในนิตยสาร เพื่อให้ตัวเองสบายใจขึ้น แต่ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมาเห็นตัวเองในกระจก เมย์ก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่า นี่ฉันกำลังทำอะไรลงไปเนี่ย เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เมย์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกย่างอยู่บนเตาถ่านร้อนๆ ในที่สุด ช่วงเวลาแห่งการคลี่คลายผมลอนก็มาถึง ป้าแมวจัดการแกะแกนดัดผมออกทีละอันอย่างช้าๆ หัวใจของเมย์เต้นระรัวราวกับตีกลอง ป้าแมวยิ้มกว้าง เอาล่ะ เตรียมพบกับความสวยที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เลยจ้ะ หนู ป้าแมวพูดพลางหันตัวเมย์ให้หันหน้าเข้ากระจก แล้ววินาทีนั้นเอง โลกทั้งใบของเมย์ก็หยุดหมุน ภาพที่สะท้อนในกระจกไม่ใช่ภาพสาวน้อยผมลอนสวยหวานเหมือนในนิตยสาร แต่มันคือภาพของสิงโตเจ้าป่ากำลังจ้องมองกลับมา ผมของเมย์ฟู่ฟ่อง หยิกหย่อย ลอนเล็กๆ ถี่ยิบ จนแทบมองไม่เห็นหน้า มันดูเหมือนขนมสายไหมยัดสีดำที่กำลังจะระเบิดออกมาจากศีรษะ ป้าแมวยังคงยิ้มแป้น เป็นไงจ๊ะ สวยถูกใจไหมล่ะ ลอนเด้งดึงเลยใช่ไหม เมย์พูดอะไรไม่ออก ได้แต่ยืนอ้าปากค้าง ความฝันที่จะมีผมลอนสวยๆ พังทลายลงในพริบตา นี่มันไม่ใช่ผมลอน แต่มันคือผมพุดเดิ้ลพันขนฟูชัดๆ ป้าแมวเห็นเมย์เงียบไปก็เลยปลอบใจ เดี๋ยวเซ็ตไปเซ็ตมา มันก็สวยเองละน่าทรงนี้กำลังฮิตเลยนะ ฮิตบ้าฮิตบออะไรละป้า วันรุ่งขึ้นคือวันที่เมย์ต้องเผชิญหน้ากับความจริง เมย์พยายามสระผมและเซ็ตผมใหม่ด้วยตัวเอง หวังว่ามันจะดูดีขึ้น แต่มันไม่เลย ยิ่งเซ็ตมันก็ยิ่งฟู ยิ่งพยายามจัดทรงมันก็ยิ่งหยิก สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ ยอมรับสภาพเดินมาโรงเรียนด้วยผมลอนฟูฟ่องราวกับเพิ่งตื่นจากถ้ำทันทีที่เมย์ก้าวเท้าเข้าไปในโรงเรียน สายตาทุกคู่ก็จับจ้องมาที่เมย์ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น แกดูสิ นั่นมันเมย์ใช่ไหม โอ๊ย ผมชี้ฟูเบอร์สิบเลย เหมือนรังนกเลยแก เมย์รู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดในสวนสัตว์ ทุกย่างก้าวคือความทรมาน เมย์พยายามหลบสายตา แต่ก็ไม่รอด ตอนเดินผ่านประตูห้องเรียน เมย์ต้องเอียงตัวเดินเพราะกลัวผมจะติดประตู เพื่อนๆในห้องต่างหันมามองด้วยสายตาอึ้งๆ บางคนก็แอบขำกิ๊กกัด เฮ้ยเมย์แกไปทำอะไรกับผมมาเนี่ย เมย์เธอเป็นสิงโตมาจากป่าไหน อะ เมย์มาแล้ว ได้เวลาล่าเหยื่อแล้ว เพื่อนสนิทอย่างมิวกับป่าน ที่นั่งอยู่โต๊ะหน้าก็ถึงกับหันขวับมามองเมย์ด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด เมย์อยากจะร้องไห้ แต่ก็ต้องเก็บอาการไว้ ในคาบเรียนแรก เมย์พยายามนั่งนิ่ง ๆ ไม่ให้ผมไปโดนใคร พยายามทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ มิวกับป้านเพื่อนซี่เดินมานั่งข้างๆ มิวเอาแขนมาโอบไหล่เมย์เบาๆ ไม่เป็นไรนะเมย์เดี๋ยวก็ชิน แต่น้ำเสียงของมิวเต็มไปด้วยความพยายามกลั้นขำ ชินอะไรเล่า ดูสิ เหมือนเอาผ้าขี้ริ้วมาแปะหัวเลย เมย์บ่นอุบ ป่านพยายามจะปลอบอีกคน แต่มันก็ดูมี volume ดีนะเมย์ป่านพูดพลางเอามือปิดปาก หัวเราะคิกคัก เมย์มองค้อนเพื่อนทั้งสอง พวกแกก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ มิวรีบส่ายหน้า เปล่า ไม่ได้ขำ แค่แค่ตกใจนิดหน่อย ป่านเสริม ใช่ใช่ตกใจมาก แต่ก็น่ารักดีนะเมย์เหมือนตุ๊กตาไบลท์เลย เมย์ถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ตุ๊กตาไบลท์อะไร นี่มันตุ๊กตาผีชัดเจ ตลอดทั้งวันเมย์ตกเป็นเป้าสายตาและเสียงซุบซิบ เพื่อนๆบางคนก็เข้ามาถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางคนก็แค่ชี้แล้วหัวเราะ เมย์รู้สึกอับอายจนอยากจะมิดดินหนี และแล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตผมลอนของเมย์ก็มาถึง ในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันตรวจทรงผมนักเรียน อาจารย์สมหมาย อาจารย์ฝ่ายปกครอง ผู้มีฉายาว่าเพชฌฆาตผมยาวเดินเตรียมนักเรียนตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียน พออาจารย์สมหมายเดินมาถึงเมย์อาจารย์ถึงกับหยุดกึก นี่เธอนางหนูเมย์อาจารย์สมหมายพูดเสียงเข้ม เมย์สะดุ้งเฮือก อาจารย์สมหมายจ้องมองผมเมย์ด้วยสายตาที่ไม่พอใจสุดๆ นี่มันอะไรกัน ผมเผ้าฟูฟ่องขนาดนี้ เธอไปทำอะไรมา อาจารย์ชี้ไปที่ผมของเมย์ด้วยนิ้วที่สั่นเทิม เออหนูไปดัดผมมาค่ะอาจารย์ เมย์ตอบเสียงอ่อย ดัดผม ดัดผมอะไรของเธอ นี่มันไม่ใช่ผมดัด นี่มันรังนกชัดๆ เธอรู้ไหมว่ามันผิดระเบียบโรงเรียน ผมนักเรียนต้องเรียบร้อย ไม่ดัด ไม่ซอย ไม่ย้อม นี่เธอทำผิดกฎร้ายแรงนะ อาจารย์สมหมายเทศยาวเหยียด เมย์อยากจะร้องไห้ แต่ก็ต้องกลั้นเอาไว้ แต่หนูอยากสวยนี่ค่ะอาจารย์ เมย์พูดออกไปเบาๆ อาจารย์สมหมายถึงกับตาโต อยากสวย อยากสวยแล้วมาทำผมประหลาดประหลาดแบบนี้เหรอ เธอรู้ไหมว่าทรงผมเธอทำให้เธอตลกมาก คำพูดของอาจารย์สมหมายเหมือนดาบที่ทิ่มแทงใจเมย์ หลังจากโดนอาจารย์สมหมายเทศไปชุดใหญ่ เมย์ก็กลับบ้านมาด้วยความรู้สึกท้อแท้และอับอายสุดๆ ฮือ ผมของฉัน ฉันไม่น่าไปดัดเลย เมย์ร้องไห้โฮ มิวกับป่านมาหาที่บ้าน หลังจากรู้ข่าวจากอาจารย์ เมย์นั่งอยู่หน้ากระจก มองดูผมตัวเองที่ยังคงฟูฟ่องไม่มีทีท่าว่าจะยุบลง มิวเดินเข้ามาปลอบ ไม่เป็นไรนะเม เดี๋ยวก็ยาว ป่านเสริม ใช่ใช่ หรือเราจะไปตัดสั้นเลยดีไหม ทรงนักเรียนเก๋ๆไปเลย เมถอนหายใจ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาจารย์บอกว่าฉันต้องไปจัดการทรงผมให้เรียบร้อยก่อนวันจันทร์ ไม่งั้นจะโดนหักคะแนน เมนั่งมองผมตัวเองอยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจหยิบกรรไกรขึ้นมา ฉันจะตัดมันทิ้ง ตัดให้มันสั้นไปเลย มิวกับป่านถึงกับอึ้ง เฮ้ยเม ใจเย็นๆ มิวร้องห้าม แต่เมไม่สนใจ เธอเริ่มเล็มปลายผมที่ฟูๆ ออกทีละนิดๆ ด้วยความมุ่งมั่น ในที่สุด ผมของเมก็สั้นลง และความฟูที่เคยมีก็ลดน้อยลงไปบ้าง แม้จะไม่ใช่ทรงผมที่สวยงามในฝัน แต่ก็ดูเป็นระเบียบขึ้นมานิดหน่อย เมมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง เธอไม่ได้รู้สึกสวยขึ้น แต่เธอกลับรู้สึกโล่งใจที่ปัญหาใหญ่มันจบลงไปแล้ว นั่นคือบทเรียนราคาแพงของเมย์กับผมลอนในยุค เก้าสิบ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวเบื้องหลัง The Bath ผลงานที่ไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่คือตำนานแห่งแรงบันดาลใจ ที่ยังคงส่งต่อพลังและข้อคิดให้กับผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น ผมหวังว่าเรื่องราวของลุยส์ในวันนี้ จะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับศิลปะ และแรงบันดาลใจ ในการใช้ชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับว่า แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่บางครั้งก็เริ่มต้นจากสี่หยวงที่เราไม่คาดคิด และมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด สำหรับวันนี้ Artist Hits the World ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันผมขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในเส้นทางประวัติศาสตร์ ศิลปะของเราด้วยการกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และถ้าคุณชื่นชอบเรื่อง องค์เราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆนะครับ หรือถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อยากบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัว หรือมีศิลปินที่คุณอยากให้เรานำมาเล่าเรื่องในตอนต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ